ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการใจอาสาทางช่องใจอาสาและ108 แชร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาสามัคคีนะครับ ในโครงการ ปรับปรุงทัศนียภาพของโรงเรียนโดยการทาสี รั้วนะครับ หรือว่ากำแพงของโรงเรียนนะครับ แล้วก็อยู่กับ project manager ครับ คุณครูสมบูรณ์สุขเจริญเย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคครับ ครับผมให้คุณครูเล่าถึงความสำคัญของโครงการนี้เล็กน้อยครับ
ตัวนี้จะเป็นการพัฒนาก่อนเปิดภาคเรียน
ครับ
คือเรามีกิจกรรมนี้เราเคยตั้งเป้าไว้แล้วครั้งหนึ่งแต่มันทำไม่ได้
อืม อืม
ก็เลยปิดภาคเรียนไปพอดี
ครับ
ช่วงนี้ก็เปิดเทอมใหม่ก็ได้โอกาส
กำลังจะเปิด
กำลังจะเปิดเทอมใหม่
อือฮึ
ก็เลยเตรียมความพร้อม
ครับ
เพื่อที่จะให้ คิดอะไรไม่ออกตอนนี้ทาสีไว้ก่อน
อืม <laughs> ครับ
<laughs> พัฒนา นะครับ
อะฮะ
ถ้าเราว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ไม่ลงมือสักทีมันก็ไม่เป็นสักที
ครับ
งานก็ไม่เริ่มสักที
ครับ
อันนี้ก็เลยได้โอกาสนะครับขอแรง
อือฮึ
หน่วยงานที่มาสนับสนุนก็จะเป็นทหารพรานทหาร
ครับ
หน่วยที่สังกัดอยู่ที่บ้านเราชุมชนของเรานะครับประสานไป
อืม ครับ
ก็ขอแรงจากชุมชนเราบ้าง
อือฮึ
ก็จะมีตอนนี้อยู่ทางฝ่ายครัว
ครับ
ก็กำลังทำอยู่
อ๋อ
อาหารวันนี้เป็นปลาจากโรงเรียนของเราเลย
อ๋อโอเค <laughs> อ๋อแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งที่กำลังจับปลา
ครับทีมหนึ่งกำลังจับปลาอยู่ทางนู้นนะครับ
<laughs> อือฮึครับ
มันเป็นโครงการปรับปรุง ภูมิทัศน์ให้มันดูสวยงามขึ้น
อะฮะ
ครับเพราะว่า หลายปีแล้วที่เราไม่ได้ทาสี
อืม
แล้วก็สีนี้ก็ได้รับการสนับสนุนอนุเคราะห์จาก บริษัทอะไรเบเยอร์สีเบเยอร์
อ๋อ อะฮะ
ให้สีมาตั้งแต่
ตรงเลยไม่ใช่ร้านค้าแถวบ้านเรา
ไม่ใช่โจตันนะนี่ไม่ใช่จัน <laughs> ก็เลยปิดเสื้อไว้ก่อนครับ
<laughs> ครับผมแล้วก็ นอกจากโครงการนี้เนี่ยยังมีอีกโครงการหนึ่งที่ดำเนินการในขณะนี้ด้วยนะครับซึ่ง่เดี๋ยวจะขออนุญาตแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ใช พูดคร่าวๆก็ได้ตรงนั้นจะเป็นการรีโนเวทอาคารเพื่อจะใช้เป็นที่
อ่าโอเค ครับ
ห้องเรียนเด็ก
งั้นเราเดินไปดูเลยดีไหม
คือตรงนั้น อาคารหลังนี้เราจะรื้อ
อือฮึโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ต
พอรื้อปั๊บห้องปฏิบัติการต่างๆเราก็ไม่ได้ใช้
เดี๋ยวเน็ตสลับสลับกล้องแป๊บหนึ่งครับ
ช่วยผู้ช่วย กันเลยได้จัดการเลย ข้างในนำได้ผู้ช่วย ข้างในกับท่าที่กัน แล้วใครน่ารักจัง
<laughs> เริ่มเน็ตเองครับ
นี่อาคารหลังนี้นี่ที่เรากำลังขอเรื่องทำหรือเลยหรือว่าจะจำหน่ายเรื่องแล้วแต่ทางการก็จะทำ
อ่า ครับ ครับ
เพราะว่าใช้งานมาเยอะ
อือฮึ
ตอนนี้ปลวกกำลังเล่นงานหนักเลย
อือฮึอือฮึ
ป
เอาไม่อยู่แล้ว
ลวกกินทั้งอาคารแล้วก็ ความปลอดภัย
ครับ
เด็กที่จะใช้หนึ่งก็เลยต้องงดใช้
ครับ
ห้องปฏิบัติการต่างๆที่อยู่ด้านล่างก็ใช้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นห้องวิทยาศาสตร์ห้องคอมพิวเตอร์
อืม
ห้องปฏิบัติการนี้ใช้ไม่ได้ห้องพยาบาล
ครับ ปีการศึกษาที่แล้วมีเด็กหนึ่งห้องใช่ไหมครับ
ก็อยู่แบบเสี่ยงๆ
เออ
คือเราไม่มั่นใจอยู่แบบไม่มั่นใจเลย
<laughs> อ่าฮะ อืม
ก็จะเอาเด็กห้องนี้ขึ้นไปอาคารข้างบน
อ่า
พอขึ้นไปอาคารข้างบนปั๊บห้องสมุดเราก็ไม่มี
อ๋อ
ครับห้องสมุดเราก็จะลงมาข้างล่าง
ครับ แล้วก็ห้องพยาบาลที่อยู่ตึกนี้
ใช่ครับห้องพยาบาลก็จะลงมาข้างล่าง
อืม
นะครับที่อยู่ข้างบนเป็นห้องพยาบาลห้องพลานามัย
อ่าฮะ ครับ
ก็จะ ยกลงมาข้างล่างโดยมารีโนเวทอาคารหลังนี้
ครับ
อันนี้ก็
ซึ่งอาคารหลังนี้ก็เป็นอาคารเก่าแต่ก่อนใช้
เก่าเก่าเก่าแบบมากๆเลยแต่โครงสร้างก็ดี
อือฮึ ครับ
โครงสร้างก็ดีมากๆเพราะว่า มันเป็นอาคารตั้งแต่ก่อนๆรุ่นเดียวกันแหละกับพวกนี้
อ่าฮะ อ่า
มันก็เลย โครงสร้างมันดีก็เลยต้องมันปลอดภัยด้วยชั้นเดียว
อืม
ตัวนั้นมันสองชั้นไม่รู้แบบ
ครับ
สิ่งเสี่ยงเวลาขึ้นไปสอนเวลาทำกิจกรรมทีนี่
อ่าฮะ
มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัย
ครับ
ก็ความคิดของตั้งแต่ผอ.คนที่แล้วแล้วล่ะครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ลงมือสักทีว่าจะทำยังไงดี
อ่า ครับ
เนี่ยตัวนี้ก็เคยรีโนเวทไปแล้วครั้งหนึ่งปีที่แล้ว
อือฮึ
ก็ได้หลังคา
อือฮึ
แล้วก็มาทำเป็นเหล็กกรงเหล็กทั้ง
อืม
รอบๆปรากฏว่ามันก็ยังใช้การไม่ได้
อ่า อ่าได้แต่เก็บของ <laughs> ครับ
ให้เก็บของ แล้วก็ต่อไปก็คือเป็นที่อยู่ของนกพิราบ
อ๋อ อันนี้คือยกพื้นขึ้นมาเลย
เรายกขึ้นมาประมาณ40
ครับ
เซนติเมตร
อืมก่อนหน้านี้พื้นจะเท่ากับถนนนะครับถ้าแบบนึกไม่ออก
เท่ากับถนนครับต่ำกว่าถนนด้วยซ้ำไป
อ่าฮะ
น้ำมาก็ท่วมขึ้นมาเลย
ครับ
ทีนี้ก็ลง ดินรอบทั้งด้านในและนอกนี่30 กว่ารถ
อืม
หมดไป30 กว่ารถแล้วก็ ลงตัวเนี้ย
ครับ
ลง CPAC นี่
อืม
ไปหมด17 คิว
อืม
ในด้านหน้านี้เราจะกะจะเป็น2ห้องก็คือห้องสมุด
ครับ
เอาไป3ล็อก
อืม
แล้วก็ต่อด้วยห้องคอมพิวเตอร์อีก2ล็อก
อืม
รวมทั้งเวทีนั้นด้วยเป็นห้องคอมพิวเตอร์
ครับ
ด้านหลังตรงนั้นก็จะเป็นห้องพลานามัยห้องพยาบาล
อืมครับ อืม
นะครับตอนนี้ พื้นนี่สูงพอใจแล้ว
ครับ
แต่ตัวที่จะตามมาก็คือ อิฐนะครับจะต้องมาก่
อืม
อผนังขึ้นมาแล้วก็ตั้งวงกบใส่ประตูหน้าต่าง
อืม
อันนี้ต้องขอแรงสนับสนุน เพราะว่าตอนนี้ต้องลงทุนไปอีกเยอะ
<laughs> กำลังจะถามว่ามีงบประมาณจากไหนยังไง
ไม่มีตอนนี้ที่ได้มาประมาณ
ไม่มี
4-5 หมื่นก็เฉพาะพื้นก็หมดแล้ว
อืมครับ
ตอนนี้พื้นหมด
ก็ได้มาจากการบริจาค
บริจาคครับ
ใช่ไหมครับอืม
ผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
รวมทั้งศิษย์เก่าด้วยนะ
อืม
ก็ช่วยๆกัน
ครับ
แต่ว่างบที่จะทำต่อไปนี้ก็คิดอยู่ว่า จะรอศรัทธาจากพวกเราอีก
ครับ <laughs> โอเค
สักรอบหนึ่งนะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวท่านใดที่ประสงค์จะร่วมกันทำบุญเพื่อการศึกษานะครับเกิดท่านหน้าจะได้ฉลาดฉลาด
ไม่ใช่
<laughs> ก็สามารถสแกน QR code payment ได้ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาแปะให้
ฝ้า นี่เราจะมี หน่วยงานสนับสนุนอีก
อืม
ฝ้าข้างบนนี้นะครับจะลงมือประมาณ
ครับ
ต้นเดือนหน้านี่แหละครับเดี๋ยวก็จะมา
อือฮึ
ส่งอุปกรณ์มาให้เรา
อืม
แล้วก็ ร่วมมือกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานของอุบลด้วยนะครับ
อ่า
ก็จะมาสอน เอาคนในชุมชนของเรามาเรียน
สอนงานช่างเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ให้ใบประกาศนียบัตรให้
อืม อืม
เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการจะไปทำงานต่างประเทศ
อ๋อครับ
ก็จะได้ใบประกาศจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม โอเค
อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนถ้าใครต้องการให้ลูกหลาน
ครับ
มาเรียนกับสถาบันก็มาฝึกงานได้ที่นี่
อืม
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะมาช่วยเราคือด้านบน
อือฮึ
แต่ตัวที่เราจะหาก็คือประตูหน้าต่าง
อืม
ทรายอิฐ
อือฮึ
ที่จะมาก่อนะครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
ฝีมือต้องเป็นงานฝีมือหน่อยหนึ่ง
อืม
ถ้าเป็น ชุมชน เฉพาะคนที่เป็นช่างก็จะได้
ครับ
<laughs> ทำ
<laughs> ครูโอเคเดี๋ยวให้ครูฝากเลขที่บัญชี
อุ้ยจำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้
ไปที่บัญชี
เดี๋ยวใส่ให้ก็ได้ครับ
ครับ
<laughs> โอเคก็เป็นโครงการดีๆนะครับสนับสนุน
ทีนี้ก็เพื่อนน้องๆตรงนั้นแหละ
การศึกษาใช่ของน้องๆนะครับ
เพื่อคืออย่างนี้เนี่ยน้องเขาไม่มีที่นั่งเรียนนะพูดง่ายๆ
อืมครับ
เขามีห้องเรียนก็จริงอยู่แต่ห้องปฏิบัติการต่างๆมันไม่มี
อืม
เพราะว่าอาคารหลังนั้นเราใช้ไม่ได้แล้วเราก็ต้อง
อืม
พยายามดิ้นทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ห้องคืนมา
คอม อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดห้องคอมพิวเตอร์หรือว่าห้องพยาบาลซึ่ง
อ๋อ
สำคัญมากทุกห้องเลย
ครับ
นะครับ
เป็น facility พื้นฐานเนอะเป็นแบบปัจจัยขั้นพื้นฐานของการที่จะแบบมีโรงเรียนขึ้นมา <laughs> เหมือนวัดที่มีต้องมีศาลา
ใช่ ใช่
มีครัว
ใช่ใช่
มีโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ก็นั่นแหละขอพลังศรัทธาเหมือนกับทำบุญที่วัดนั่นแหละครับ
<laughs> มีหอระฆัง <laughs> อืม
<laughs> ให้มาช่วยกันเยอะๆนี่ก็ได้
ครับผม
เด็กจะได้มีที่นั่งเรียนในวัย
อือฮึ
ตอนนี้จะเปิดเทอมแล้ว
ครับผมโอเคฮะก็ขอให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะครับก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะศิษย์เก่าเท่านั้นเนาะเป็นใครก็ได้ที่มีจิตศรัทธาอ๋อแล้วก็สามารถที่จะ
โอเค ไม่ได้จำกัด
นำยอดเงินบริจาคนะครับคูณสองลดหย่อนภาษีได้แบบคูณสอง
ลดหย่อนภาษีได้ครับแบบคูณสองเลย
ครับผม โอเค
ก็ต้องแจ้งความจำนงมาว่าต้องการลดหย่อนแล้วก็จะทำให้
ครับ ครับ ก็ประสานงานกับคุณครูได้เลย
ได้เลยครับ
นะที่ Facebook นี้นะครับ
ได้ได้
<laughs> เดี๋ยวแทรกให้อีก
ได้ครับ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณครูมากที่เสียสละเวลาส่วนตัวนะมาประสานงานนี่นั่นโน่นเป็น project manager
ขอแรงอีกครั้งหนึ่งครับขอแรงอีกครั้งหนึ่งช่วยกันครับช่วยกันครับ
ครับ ครับผมโอเค
ลูกๆหลานๆของเราจะได้มีที่เรียน
ครับผม ขอบคุณคุณครูมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมถ้าชอบก็ถ้าทำอะไรไม่ได้เลยหมายถึงว่าแบบไม่สะดวกไม่พร้อมที่จะบริจาคอะไรเงี้ยก็สามารถแค่แชร์
ครับ
คลิปนี้นะครับหรือว่าโพสต์ของคุณครูออกไปให้สาธารณชนเห็นอย่างเงี้ยก็เป็นบุญแล้ว
ได้ ครับ
นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมชอบไลค์ครับใช่แชร์แค่ sub ครับแน่นอนแต่งตัวมาขนาดนี้นะครับเดี๋ยวจะไปทาสีต่อ <laughs> โอเคไปแล้วครับ
ทั้งวันเลยเราวันนี้
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
งาน2 วันครับผม
<laughs> สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ที่เรากำลังทำอยู่ในรอบเช้านี้นะครับคือการทาสีรองพื้นนะสีมันจะแบบว่าจางๆนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนั้นครูสมบูรณ์จะ เป็น PR เหมือนกันแต่ว่าเป็นภาพนิ่งกับ ไลฟ์สด <laughs> กับไลฟ์ <laughs> มาเก็บภาพ เจ้าหน้าที่ทหาร ที่แบบว่าส่งทีมมาช่วย
ตรงนี้เป็นป้าย ตั้งแต่รุ่นพวกเรา
อะไรนะครับ
เนี่ยตั้งแต่รุ่นพวกเรา
อ๋อใช่ <laughs> แต่ก่อนนี้มาปีนเล่นอยู่ข้างบน
ดั้งเดิมเลย เป็นที่ระลึก อนุสรณ์
<laughs> ครับ
เอาทางนี้จะเสร็จแล้ว
อันนี้รองพื้นเฉยๆครู
อันนี้เราพื้น
ใช่
หรือปีนี้
นี่เป็นทีมที่มาจากทหารนะครับทั้งทหารบกแล้วก็ ตำรวจตระเวนชายแดนนะ ทหารพราน บ่ต้องดีใจเด้อครับสุดแล้วกลับไปซอยกันทั้งบุญ
เรื่อยๆนะเด็กตัดต้น
และนี่ก็คือมื้อเที่ยงของเรานะครับเราไม่ได้ไปซื้อใครหรือไปจ้างให้ใครทำนะแต่ว่าก็คือจิตอาสา แบบว่าผู้หญิงในชุมชนนะ ที่มาให้บริการเรื่องของอาหารในวันนี้ <coughs> ขาดบ่ได้ อาหารหลัก แล้วก็ต้มปลาจากสระหลังโรงเรียนของเรานี่เองครับ นี่ สัพเพสัตตา ตอนนี้เรารองพื้นด้านนอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ <laughs> เราบ้าพลังครับ <laughs> เราทำด้านในต่อนะ ซึ่งนั่นแหละ นี่คือการรองพื้นเท่านั้นนะ พรุ่งนี้น่าจะต้องมีอีกหรือเปล่า พรุ่งนี้ทาสีจริง เลิศ <laughs> เลิศ วันที่2ของการทาสีนะครับ วันนี้จะทาสีจริงนะ ซึ่งแผนของเราก็คือคานด้านบน อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นสีเหลืองเนาะแล้วก็เสา จะเป็นสีเขียวนะส่วนตรงกลางเนี่ย ก็เป็นสีคล้ายๆเดิม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาสีนี้ไปเลย หรือว่าเขาจะทาสีจริงทับอีกนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบคือมันเป็นสีรองพื้นนะที่เราลงกันเมื่อวาน โอ้โอ้โอ้
คุณผู้บ่อยวะ บนจอบนี่รอขังเรียนนี่บ่ฟองบ่หมู่บ่ แก้แค้นกูจะสั่งบ่มาเมื่อวานว่าคนมา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รั้วของเรารีโนเวทล่าสุดปี 2567 เป็นแบบนี้ คานสีเหลืองแล้วก็เสาสีเขียวนะครับ ประมาณนี้ มีความแบบแอบลักไก่นิดนึงก็คือในรู <laughs> ในตรงแบบช่องของรั้วนะคือไม่ได้ทาสีนะ <laughs> ไม่ได้ทาสีจริงนะ